พี่มิวยอมแพ้ เดินหน้ากู เดินหน้ากู
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกแถวบ้านผมนะฮะเป็นน้ำตกที่ไม่มีในGoogle Map นะ แล้วก็เป็นน้ำตกที่รู้จักกันเฉพาะคนพื้นที่ แล้วดูบรรยากาศวันนี้นะ เนี่ย นี่ฝนตกปล่อยๆตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย นะครับน้ำตกที่เราจะไปก็น่าจะอยู่แถวๆบริเวณนี้แหละมั้ง เหมือนฝนตกอยู่ข้างบนเป็นไง โอ้โหฟ้าฝนเป็นใจเหลือเกิน โอเคครับก็เดี๋ยวมารอดูว่ามันจะสวยงามแค่ไหนครับไปครับผม let's go น้ำโอวัลติน โอ้
อาจจะมีล้มบ้างอะไรบ้างนะ
ฮะ ไม่ได้นะ
เฮ้ยมันแน่นอยู่มั้ง
เออแน่นอยู่เพิ่งตกเออเพิ่งตกอ่ะมันแน่น ถ้ามันแห้งนะโอ้โหเฮ้ย พอทอดแป๊ดเลยละ
กลัวว่ะ
เฮ้ยไม่ต้องกลัว ล้มทุกครั้งอ่ะ
โอ้ไม่เอา
เฮ้ยรอด วันกูมาคนเดียวยังล้มเลย เหี้ยมันแห้งอ่ะ ไม่มีใครมาเลยใช่ไหม ต้องเสาร์อาทิตย์คนเยอะ
กระติกเมื่อกี้ไม่สนใจเลยหกก็คือหกอ่ะ
ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้ว
กลัว เก่งตลอดทาง
เอ้ยเมื่อก่อนเหมือนมาทางนี้ป่ะวะ
นี่ที่เอามานี่เลาะห้างนี่
เหรอ
เออมาได้มาได้
เปลี่ยนมาเยอะ ไม่ได้มาโอ้เป็น10 ปีแล้วมั้ง ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว นี่นะครับทางเข้า
มา
ไปครับ ช่วงนี้ก็จะป่ารกๆหน่อยนะเพราะว่า ฝนมันตกมันหน้าฝนเนี่ย เนี่ยเป็น มันเป็นร่องน้ำนี่หว่า นี่นะครับ ว้าว เข้ามาก็โอ้ตอนนี้ป่ากำลัง
แล้วเขาไม่ทำทางหรอ
รกเลยนะ เขียวชอุ่ม
ฮะ
ฮะ
เขาไม่ทำทางแล้วนี่เขาก็ปล่อยให้เป็นแบบนี้
ไม่ เฮ้ยมีถังขยะด้วยเหรอ
ที่ก็ดูสภาพทางที่ เที่ยวกัน
โอ้โหเต็ม
เป็น เบียร์
เบียร์งั้นเลย
หน้าที่ เขาไม่ทำทางแล้วใช่ไหมเขาก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้หรอ
ใช่ธรรมชาติเลย
ไม่ใช่หมายถึงแบบเอา กิ่งเกิ่งออกอะ
ไม่มีอ่ะ มันไม่ใช่แบบมีร้านค้าอะไรมันเป็นแบบธรรมชาติไง แต่ก็ยังมันก็เดินได้มีคนเดินเนี่ยมันเป็นทางเดินอยู่ เสียงเริ่มดังเรื่อยๆแล้วนะ ใกล้ถึงแล้ว นี่ครับเป็นป่าไผ่แล้ว
พี่เอมี่มาแล้วใช่ป่ะ
เริ่ม ตรงนี้เป็นเนินขึ้นไปเลยนะ โอ้เห็นน้ำแล้วเห็นน้ำแล้ว
ถ้าแกมาถ้ามาสองคืนแกจะมาถูก
ดู ก็เคยมาเนาะ
มา10 ปีที่แล้วล่ะ
เป็น10 ปีแล้ว ถึงตรงน้ำแล้วตรงเขียวๆมันลื่น
อะไรนะ
โอ้ น้ำโคตรเย็น
โอ้
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เมื่อกี้ไปเดินไปตรงไหนวะ
พี่มิ้วเดินไปตรงไหนวะเมื่อกี้เนี่ย
นี่นะ เขียวๆนี่อย่าเหยียบนะ เอาไปนิ้ว น้ำเย็นมากครับ เดี๋ยวนะไปทางไหนต่อไปเนี่ย โอ้ โหลึกเลยเหรอ โอ้ ถึงแล้ว น้ำตกลับ นะครับ นะครับ อยากได้มุมสวยๆต้องลำบากหน่อยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องใส่เคสก่อนนะ เสียงมันอาจจะไม่ค่อยได้ยิน เพราะว่ากล้องมันไม่กันน้ำแล้ว ใส่เคสแล้วไม่รู้ได้ยินเปล่า มีถ้ำด้วยนะ
โอ๊ยเปียก
เรานั่งสมาธิดีกว่า
มองไม่เห็นเลย พี่บิวยอมแพ้
โคตรเย็น โอ้โห เนี่ยเราไปทางนี้มั้ง เดี๋ยวจะไปถ่ายข้างบนให้ดูนะ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย
อ่ะขึ้นมา เออ อ่ะขึ้นมาขึ้นมาก่อน อย่าเหยียบที่ตะไคร่ดิ คอยตีนลูบๆก่อนตรงไหนลื่นอย่าไปเหยียบ มันจะเป็นทานไปเรื่อยเลยแต่มันจะเป็นป่าขวางเยอะ
นี่ครับ ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ สดชื่นมากครับ นี่ครับเป็น น้ำตกแถวบ้านนะเป็นน้ำตกแบบธรรมชาตินะไม่ใช่แบบมีขายของมัน เขาเรียกอะไรมันไม่ใช่แบบสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ย น้ำแบบเย็นมาก วันนี้ไม่มีแดดเลยนะ เนี่ยฝนก็ ตกปล่อยๆมาเรื่อยๆนะตกๆหยุดๆทั้งวันเลย ดูดิโอ้ น้ำเย็นมากเลย อ๋อ อ๋อ นอนแช่น้ำ โอ้น้ำพัด <laughs> ตรงนี้น้ำแรง น้ำโคตรเย็นสดชื่น นอน ถือหมอนแน่นอนได้เลยทุกคน โอ้นอนหมอนเลย โอ้
นอนหน้าคุก นอนหน้าคุก
ครับ นักล่าหน่อไม้
ว่า มาเที่ยวด้วยมาหาหน่อไม้ด้วย
<laughs>
ตรงไหนหน่อไม้เยอะๆนี่ต้องดูข้างบนก่อนเลยอะ ถึงแตนเปล่า
มันมีแต่ประมาณนี้เหรอวะหรือว่ามันมีใหญ่กว่านี้ไหม
อะไร
หน่อไม้เนี่ย
ต้นใหญ่กว่านี้ต้น
เดินต้องก้มหน่อย วันนี้ไง ไม่มี ตรงนี้ดิ มีเหรอกอใหญ่ๆนั่นนะ โอ้ใหญ่ นี่ตรงนี้หนาม โอ้นี่เต็มเลย นี่หน่อเบลอเลย ไอ้นี่มัน ใช่หน่อไม้คายป่ะวะ
ใช่
นี่ครับ นี่นะ
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่
นี่ เพราะว่ามันหน่อเบลอเลย
ไม่ใช่จะไม่ใหญ่ โอ้โห
แล้วตรงกลางเนี่ยตรงกลางเบลอเลย นะ
โป๊ะ เอ๊ะ อืม
ว่าไงใส่ย่อ
ใช่เหรอ
ไปได้ไหมเนี่ย
ได้หมุนเอา 3 5 9
ครับ หนาม เดินเข้าไปนะมึงเอ้ย
ฮะ
โดนทัก ทีนึงรู้เรื่องเลย นี่ หนามทั้งนั้นเลย นะครับ โดนนะ อ๋อนี่ไง นี่ครับ มาเที่ยวด้วยได้ของกินกลับไปด้วยนะ หน่อไม้พาย หนามปักมานะ นี่ ทางเนี้ยมีไหม โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ถ้าใครอยู่ใกล้ๆหรืออยากมาเดี๋ยวผมปักหมุดไว้แล้วกัน ตอนนี้ก็ฝนตกไล่มาแล้ว ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะ นี่ครับ ถ้ามาช้าอีกสักหน่อย น่าจะชุ่มฉ่ำอะดูนะครับ มองไม่เห็นเขาแล้ว